One News ตรงไปตรงมา
ด้วยเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับถามว่าเอ๊ะทำไมจะต้องสนใจแล้วก็จับตากันขนาดนี้
ค่ะ
ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของนักการเมืองหรือว่าบุคคลที่อยู่ในแวดวงการเมืองแต่ข่าวสารของเนื้อหาด้านนี้มันจะออกมาเยอะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของประชาชนเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของสิทธิเรื่องของหน้าที่
อืม
ที่ท่านต้องดูและวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับร่างแรกของรัฐธรรมนูญก็จะได้รับการเปิดเผยออกมาในช่วงบ่ายวันนี้แล้วนะครับซึ่งการแถลงข่าวจะมีขึ้นในเวลา 14 นาฬิกา
ค่ะ
นะฮะเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดนะครับของรายงานสดที่รัฐสภาคุณวิรยุทธ์วิริยะสัจจิตรายงานสดเข้ามาครับ
ร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกมีทั้งสิ้น 270 มาตรานะครับ มีเนื้อหาที่มุ่งเน้นการป้องกันการทุจริต และการแก้ปัญหาวิกฤตทางการเมืองนะครับ ซึ่งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะมีการแถลงสรุปร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกที่เป็นสาระสำคัญในช่วงบ่ายวันนี้ครับ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรทที่มีนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานจะแถลงสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกในเวลา 14 นาฬิกาวันนี้นะครับซึ่งประเด็นที่น่าสนใจอยู่ที่บทเฉพาะกาลให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.คณะรัฐมนตรี สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.และสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.นะครับลงสมัครเลือกตั้งสสและสวได้แต่ต้องลาออกจากตำแหน่งเดิมภายใน 90 วันนับตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้แต่ห้ามกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเล่นการเมืองภายใน 2 ปีนะครับ ส่วนองค์กรอิสระต่างๆให้ทำหน้าที่ต่อไปและให้สมาชิกสปท.อยู่ในตำแหน่งได้อีก1 ปีนอกจากนี้ยังให้นิรโทษกรรมคณะรัฐประหารแต่ไม่เว้นโทษคดีทุจริตนะครับ ส่วนที่มาของนายกรัฐมนตรีให้ทุกพรรคเสนอรายชื่อผู้เหมาะสมก่อนเลือกตั้งพรรคละ3 คนเท่ากับว่านายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องมาจากสส ก่อนที่จะให้สภาโหวตเลือกนายกหลังเลือกตั้งเสร็จนะครับ ระบบเลือกตั้งสสใช้แบบจัดสรรปันส่วนผสมมี500 คนแบ่งเป็นสสเขต350 คนและสสบัญชีรายชื่อ150 คนให้นำคะแนนสสเขตที่แพ้เลือกตั้งนับรวมกับ คะแนนของสสบัญชีรายชื่อนะครับ ส่วนสวมี200 คนมาจากเลือกตั้งโดยกลุ่มอาชีพห้ามคู่สมรสบุตรบุพการีของสสและนักการเมืองท้องถิ่นองค์กรอิสระรวมถึงข้าราชการลงสมัครเป็นสวนะครับ ในร่างรัฐธรรมนูญยังเพิ่มอำนาจให้แก่องค์กรอิสระเช่นให้คณะกรรมการการเลือกตั้งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีอำนาจเตือนรัฐบาลหากพบการกระทำที่อาจผิดกฎหมายและให้กกต.กำหนดวันเลือกตั้งฝ่ายเดียวนะครับส่วนศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มอำนาจชี้ขาดวิกฤตการเมืองครับ นอกจากนี้ร่างรัฐธรรมนูญยังเข้มงวดเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน หากคณะรัฐมนตรีไม่ปฏิบัติตามระเบียบวินัยการคลัง หรือสุ่มเสี่ยงทำให้ประเทศชาติเสียหาย ให้พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ และถ้ารัฐมนตรี สส และสวครอบงำงบประมาณ ก็ให้ตัดสิทธิ์เลือกตั้งตลอดชีวิตครับ ร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกนี้นะครับกรธ.ก็ได้ส่งให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาและให้ข้อเสนอแนะก่อนที่จะมีการปรับแก้ให้แล้วเสร็จนะครับภายในวันที่ 29 มีนาคมนี้ ก่อนที่จะมีการทำประชามตินะครับหากประชาชนสนใจที่จะอ่านร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของทางรัฐสภาครับ
ครับขอบคุณครับคุณวิรยุทธ์ครับ
One News. ตรงไปตรงมา